สวัสดีครับเพื่อนๆในโซเชียลนะครับวันนี้พี่ติแท็กซี่เทวดานะครับ ได้มาสุขสวัสดิ์ นะครับ37นะครับทับ7นะครับซอยศรีสยามโรงหนังเก่านะครับ พอวันนี้นะครับกระแสรถไฟฟ้านะครับทำให้ชาวบ้านเขา เดือดร้อนนะครับ เดือดร้อนมากๆเลยนะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ ก็ตอนนี้นะครับร้านของวัฒนะนะครับ วัฒนพันธ์นะครับ
มาสเตอร์นะมาสเตอร์ ร้านมาสเตอร์
ร้านมาสเตอร์นะครับ ขายชุดนักเรียนนะครับ ตรงนี้ ตรงสุขสวัสดิ์37/7นะครับเลาะนะครับ เลาะสินค้านะครับ ขายราคาถูกนะครับ ใครสนใจก็แวะมานี่คืออาม่านะครับอาม่า เราขาย
อาม่าร้านมาสเตอร์
ของพวกนี้เราโละใช่ไหม
ใช่ใช่
โละ
รถไฟฟ้ามาแต่รถเขาไม่
รถไฟฟ้ามาขายของลำบากก็เลาะนะครับ ก็เราขายยังไงขายลดราคายังไง
ลดราคา 10 ถึง 20% บางอย่างก็เกิน แล้วก็มีใบเสร็จให้ด้วย
มีใบเสร็จประกอบแบบพวกภาษีให้นะครับ
ใบ
เป็นอุปกรณ์จำหน่ายชุดลูกเสือชุดนักเรียนเนตรนารี
เนตรนารีสมุดลูกเสือสมุด เนตรนารีสมุดลูกเสือสมุด มีทุกโรงเรียนเลย โดยเฉพาะโรงเรียนสารศาสตร์นี่ที่นี่จะมีครบ นะคะ มีทุกโรงเรียนเลยนะคะ มาเชิญมาได้เลย
เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงเดี๋ยวผมถ่ายอันนี้ลงด้วยเลย
ค่ะ
เมื่อกี้น้าเขารีวิวแค่อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวอยากจะให้น้ารีวิวอย่างเงี้ยอีกรอบหนึงแล้วเดี๋ยวพวกผม